ปลาเชฟ กะเพรางูเหรอ
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะไอรินค่ะ สวัสดีค่ะด้าค่ะ เย้
เธอเคยทำอาหารใช่ไหม
เคยทำแกะไข่
แกะไข่
แล้วยายเปิดร้านอะไร
ก๋วยจั๊บยายสอนเจียวไข่รู้สึกว่า
ก๋วยจั๊บ
เป็นยังไง
กลัวน้ำมันดีใส่มาก
อ่ะวันนี้พี่จะให้น้องๆทำเมนูผัดกระเพรา
เคยกินตั้งแต่เด็กแล้ว
เคยกิน ผัดกะเพราหมูกรอบไม่ใส่ไข่ดาว
กรอบ
มีวันหนึ่งหนูเคยที่จะเจียวไข่แล้วก็หนูทำไข่แตกไปลูกนึงแล้วก็ไปหยิบใหม่แล้วก็
อ่า
ไม่ได้กิน
แตกแล้วก็หยิบแล้วก็
แล้ว
ไม่ได้กิน
กะเพราที่เราเคยกินเนี่ยเขาใส่อะไรลงไปบ้าง
มี
พริก
พริกแล้วก็กระเทียม
แล้วก็กระเทียม
อ่า
แล้วก็ใบกะเพรา
อันไหนใบกะเพรา
อัน อัน
นี่
นี้
มีคนแอบลอก
พอไหมล่ะ
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
หมู หมู หมูเหรอ
แรม
หมู
คิดว่าคืออะไร หมู
งู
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 กะเพรางูเหรอ
ทำไมถึงคิดว่างูอ่ะ
หนูเคยกินกระดาษ
หนูเคยกินเนี่ยตอนเด็กๆแบบไม่รู้ว่าอะไรหยิบมานิดนึงนะแล้วก็เอาเข้าปากเลย
แล้วเป็นไงรสชาติเป็นไง
กึบกึบ
มันแบบมันแบบหนีบเข้าไปเลยกินเข้าไปแต่ไม่รู้สึกเลย
พี่เพชรหนูเคยกินอาหารปลาด้วย
เป็นไง
ปากไหม
เม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กโอ้
รสชาติเป็นไงลอง
มันบอกว่ากลิ่นมันหอมมากไอรีนเขากินแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วมันอยากกินแล้ว
แล้วก็เอาเข้าปากเลยเพราะกลิ่นมันแบบหอม
อยากลองเหรอ
ไม่รู้ว่าแบบกลิ่นหอมอ่ะ
มันกลิ่นหอมอ่ะแล้วมันอยากกินอ่ะมันก็เลยงับเข้าไปเลย
ก็เลยลอง
ปลาเล็กปลาใหญ่ไอ้ดอก
ปลา
ปลาใหญ่ดิเม็ดใหญ่
เม็ดเล็กเขากินเม็ดเล็กเออเม็ดเล็กก็ได้ยอม
ยอมง่ายเลย
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ไปดูกัน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เขาเกลียดมากเลย
เชฟลีน คุณมีอะไรจะพูดกับเชฟด้าไหม
ก็มาดิครับไอเด็กเตี้ย
เชฟด้าคุณมีอะไรจะพูดกับเชฟลีนไหม
นี่เยลีเธอรู้ไหมว่าเธอตกเป็นบ้า
และเชฟลีนมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ก็ไม่มีอยู่แล้วอะตดเหม็นนะคะตดเหม็นนะคะผม
ถ้าพร้อมแล้ว
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง อย่างแรก
สิบวิแล้วสิบวิแล้ว
อุ้ยอย่าเพิ่งเร็วสิ
ผ่านไปสิบวิแล้ว
เร็ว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 อย่าเร็ว
คุณเหลือเวลายี่สิบวิในการหยิบวัตถุดิบหลัก
พูดอะ
หยิบอะไรหยิบได้เขาหยิบหมดทุกอย่างค่ะ
เหลือ อะไรคุณนึกดูดีๆมันมีผลต่อคนทาน
อุ้ยหกแล้วหกแล้วหกแล้ว
ค่ะเชฟ
อะไร
ค่ะเชฟ
อะไรได้เอาไป
หมดเวลาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอะไร
คุณหยิบแต่เครื่องปรุง เนื้อสัตว์ลงไป
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหรอ
ต้องแยก
อันนี้อันนี้
ว้าวว้าว อันนี้
คุณขาดอะไรอีกคุณดูดีๆห้า
อะไรก็
ก็มันยังเหลืออีกรอบนึงอ่ะ
สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือ
เกือบลืมหยิบอันนี้
เชฟด้าครับ
ว่า
วัตถุดิบที่คุณหยิบมาไหนคุณบอกซิว่ามันคืออะไรบ้าง
ไป
นะอันไหนใบกะเพรา
มี นี่
อันไหนกระเทียม
อันนี้
อันไหนพริก
อันนี้
และวัตถุดิบหลักเนื้อสัตว์คุณหยิบอะไรมาครับ คุณคิดว่ามันคืออะไร
คิดว่าไก่หมู
ไก่ หมูไก่
เออไก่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 ก่อนไก่ไก่
แล้วข้างไก่นี่มันคืออะไร
ไหน
กลมๆสีเขียวๆเนี่ย
เม็ดกะเพราเม็ดกะเพรา
เม็ดกะเพรา ก็อาจจะก็อาจจะใช่
มะยมมะยม อันนี้น่าจะเป็นผงชูรส
อันนี้ผงชูรส เยี่ยมมากแม่ถูกต้อง
อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
อันนี้ซีอิ๊วขาว
อ่ะต่อไปที่เชฟลีนเชฟลีนคะวัตถุดิบที่คุณหยิบมามันมีอะไรบ้างคะ
มีกระเทียม พริก เม็ดมะยมเม็ดมะยม
เม็ดมะยม
แล้วก็ใบกะเพรา
เอาตีไปไหม เนื้อสัตว์คืออะไร
หมู
คุณแน่ใจเลยว่าหมู
แน่ใจ
แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์
แน่ใจ
เต็มร้อย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ผงชูรสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
อ่า
แป้งมือสั่น
โอ้โห โอ้โห
คิดว่ามันคืออะไร
ป้าเขาว่าเค็มมาก
สะใจเหรอ สะใจเหรอ
แกยังไม่ผิดแล้ว
แกยังไม่ผิดแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นผงชูรส
อันนี้ผงชูรส เยี่ยมมาก
แกยังไม่ผิดแล้ว
แกยังไม่ผิดแล้ว
ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้น้ำมันเดือดเอาพริกและกระเทียมลงไปผัดให้หอมสามเอาเนื้อสัตว์และเครื่องปรุงรสลงไปผัดให้สุก
ไปทำกันเลย
ไปเลย
โอ้
เออ
อันนี้คือเทียม
อ่า ไปเลย
โอ้โหน้ำมัน โอ้โหพริก
เออนะมันเด่น
อ่ะขั้นตอนต่อไปทำไง
เครื่องใส่รสไปและเครื่องปรุงรสลงไปผัดให้สุก
ระวังไม่ไม่ไม่พอนะ
เครื่องปรุงรส
ผงชูรส
ไหนผงชูรสอยู่ไหนไอด้า
ผงชูรส
แกยังไม่ผิดแล้ว
หยิบไปก่อน
อันไหนที่คิดว่าเป็นซีอิ๊วขาว
หนูว่าอันนี้
ใส่ลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
อันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะอันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะ
เออเห็นไหมทำได้
อ่าต่อไปน้ำมันหอย
อันนี้คือน้ำมันหอยค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะ
ต้องมั่นใจสิมั่นใจ
โอเคหนูคิดว่าต้องใช่ แน่นอน ราดราดอันนี้คือน้ำมันหอยค่ะ
ไอด้าคิดว่าใช่ไหมใช่น้ำมันหอย
ใช่
มั่นใจจัดไป
อ่า ดูสิเครื่องปรุงอีกอันนึงคืออะไร
อีกอันนึงคือผงชูรส
อ่าอันไหนคือผงชูรส
อันนี้ ผงชูรสใส่น้อยอร่อยแต่เราใส่มากเข้มเข้มนี่ อันนี้ผงชูรส
ผงชูรสเหรอ
No! No! No!
ไม่รู้
จัดไป
Oh my god!
ถึงขั้นตอนใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ
มั่นใจไหมว่านี่คือใบกะเพรา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เข้าไปเลยไม่กระเด็นนะเนี่ย
ไป น้ำปลาตาเทศตันใส่น้อยอร่อยมากใส่มากเข้มใส่มากเข้ม
ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไร
ตักใส่จานตักใส่จานไปกินกัน
โอ้ตกค่ะ
รู้สึกได้กลิ่นอะไรสักอย่างลงไปด้วย
ของฉันอร่อยของฉันอร่อย
ที่เหลือได้กินนะ
ของฉันอร่อย
ของฉันอร่อยของฉันอร่อย
โอเคพอ
อร่อย
ต่อไปเมื่อเราทำเสร็จแล้วเชฟที่ดีจะต้องลองชิมอาหารตัวเอง
กินก่อนนะทุกคน
เอาทั้งคำเลยความรู้สึกเป็นยังไงรสชาติ
ขมขม
ขมๆเหรอ
เผ็ดเผ็ดของฉันอร่อยของฉันอร่อย
เผ็ดเผ็ด
ถ้าเต็มสิบให้แปดจุดห้า
แปดจุดห้าเลยเหรอแสดงว่าอร่อยอยู่นะต่อไปที่ไอด้า ว่าเมนูกะเพราวัตถุดิบหลักของไอด้าคือกะเพราอะไรคะ
กะเพราไก่
แน่ใจหรือว่าไก่
แม่
ให้เชฟด้าชิมดู เหมือนกะเพราที่หนูเคยกินไหม
ให้เหมือนแต่มันอร่อยแต่มันอร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบ เสร็จแล้วพวกหนูก็จะเอากะเพราของหนูไปให้ทุกคนในบ้านกินกันเลยไปเลย
จะเอาไปให้ใครกินก่อน
พี่แบม
พี่แบม
อ่ะ
พี่แบมชิมให้หนูหน่อย
จะกินได้ไหมนี่
ได้
ใครทำ
หนูทำ
อืม
เค็มใช่ไหม ผงชูรสใส่น้อยอร่อยแต่ดาวใส่มากเข้มเข้มนี่
จ้ะ
พี่แบม ทั้งสองจานเนี่ยพวกหนูแข่งกันอันนี้จานหนูอันนี้จานอาด้าให้กี่คะแนนเต็มสิบของหนูก่อน
ก็ห้าคะแนนได้ไหมเค็มมากเค็มมาก
ได้ ได้ ไม่เป็นไรยังเหลือคนอีกเยอะของอาด้า
อันนี้ก็ห้าคะแนนเหมือนกันคุณก็เค็มค่ะกลิ่นกลิ่นกะเพราอะน้อยแต่ว่ามันคือมันกลิ่นอย่างอื่นมันแรงกว่าแต่ไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วคิดว่า
รู้สึกได้กลิ่นอะไรสักอย่าง
เก่งค่ะเก่งเก่งกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ
เราไปให้ ไปต่อไปต่อ
เอาไปเลย
ไปไปต่อกันเลย
แค่ก่อน
ให้
ชิม
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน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 
อันนี้ก่อนอันนี้ อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ไปยิงจบกัน
ใครแพ้มีสิทธิ์เลือก เอาเดเอาเด ยันยิงยาวเปิดกระเป๋ายิงฉุบ เย้ เขาก่อน
อืม อันนี้เหมือนไม้นะ พี่แพรให้กี่คะแนนเต็มสิบให้
ให้เจ็ดอันนี้ก็ให้เจ็ดเหมือนกัน ของน้องไอรินอ่ะ มันจะมีทั้งรสเค็ม แล้วก็มีรสหวานนิดนึง
ใส่ผงชูรสน้อย อร่อย ใส่มาก เค็ม หนูก็เลยใส่ลงไปทั้งหมด หนูก็เลยใส่ลงไปทั้งหมดเลย
อ่าไม่น่าละเค็มขนาดนี้เลย ส่วนอันเนี้ย เค็มกว่าไม่มีรสหวานอะไรแต่ว่าหอมใบกะเพรากว่า ก็เลยให้เจ็ดเสมอกันค่ะ
พี่น้องชิม จะให้ชิม ผัดกะเพราทำเอง
ใช่เนี่ยหวยดาวนี่หรอ
นี่นี่เดี๋ยวเชฟตักให้
ไม่เอาเอา
ไม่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 ต้องกินอ่ะ นี่เขาต้องเอาคำใหญ่ๆคำว่าอร่อย เข้าไป
ของไอรินก็ ติดเค็มไปหน่อยเดียว
อ่ะทำไมเค็มหนูจะบอกทุกคนนะ ผงชูรสผงชูรสใส่น้อยอร่อย
เผ็ดอร่อย
ใส่มากเค็มหนูเลยใส่ทั้งจาน
แต่กินข้าวอร่อยอันนี้คือกินข้าวอร่อยอันนี้จริงนะตามตามหลักกินกินข้าวอร่อยหอยก็รสชาติดี
ครับขอบคุณครับผม
ไป
คนต่อไปเราต้องให้ให้หมดจาน คำใหญ่ๆ นั่นแหละ กินไปเลย เดี๋ยวหนูจะให้พี่นัทลงคะแนนก่อนแล้วจะถามว่ารสชาติเป็นไงอะคะแนนเท่าไหร่เต็มสิบให้
ให้แปดครับ
อ่ะของไอล่า
อันนู้น รสชาติดีกว่าหน่อยให้เก้าแล้วกัน อันนี้มันติดติดเค็มไปหน่อย
แล้วก็ ทำไมเค็มพี่นัทรู้ไหมพี่ดิวบอกว่าใส่ผงชูรสน้อยอร่อยใส่มากเค็มหนูก็เลยใส่จาน
เค็มเลย
ขอบคุณครับ รู้สึกว่า เหมือนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ที่เราไม่เคยทำก็ได้
ได้ชอบเหรอ
ก็อยาก
สนุกไหม
สนุก
และครั้งหน้ามีเมนูอย่างอื่นไหมให้ทำคิดว่าทำได้ไหม
ก็ได้ได้
ได้
ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปทำนะคะผัดกะเพราก็ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะคะแล้วก็ต้องมีผ้ากันเปื้อนด้วยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย